4 รอบหมดไป4ชุดผักจะตัดแล้วหัวเบลเลอร์เลยเนี่ยดูดิมันดีดเลยครับลำกาบอะครับมันสมบูรณ์มาก
มันแก่งมันแข็ง
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ โอ้โห วันนี้มาดูผักกาดครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปหาเจ้าของแปลงผักกาด บรรยากาศดีนะครับวันนี้ครับ
ใช่ ลมแรงหน่อย
ลมแรงมาก
<laughs>
แต่วันนี้อากาศดีมากครับพี่สวัสดีท่านผู้ชมก่อนครับ
ใช่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราอยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับวันนี้เราพามาดูผักนะครับผักที่ทุกคนเคยทานเนาะพี่เนาะอันนี้ผักอันนี้เขาเรียกว่าผักอะไรพี่
ใช่ ผักกาดดองค่ะ
ผักกาดดองปลูกอยู่ที่อำเภออะไรนี่
อันนี้อำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับพี่แนะนำชื่อนิดนึงครับว่าเราอยู่ตรงเนี้ยเราอยู่อำเภอเมืองอยู่ตำบลอะไรหมู่อะไร
ใช่ ใช่ อันนี้ เขาเรียกเกาะสำโรง
เกาะสำโรง
ตำบลเกาะสำโรงอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
จังหวัดกาญจนบุรีส่วนมากจะปลูกผักกันเยอะเลยเนาะเราขับมาเนี่ยแบบ
ใช่ใช่
เห็นแปลงผักเห็นแปลงมะนาวเห็นแปลงต้นหอมเห็นแปลงข้าวโพดอ่อนนะครับข้าวโพด ไร่อ้อยมีหมดเลยมีครบเลยแต่ว่าที่ผ่านมาคือบรรยากาศดีมากนะครับท่านผู้ชมมีแม่น้ำแควเนาะใช่ไหมครับพี่
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้แบบตอนนี้น้ำกำลังเยอะเลยนะครับแต่ว่าพื้นที่นี้จะส่วนมากจะปลูกผักของพี่เป็นผักกาด
ผักกาดเขียวปี
อันนี้ก็ผักกาดเขียวผักกาดเขียวเนี่ยจริงๆแล้วเอาไปทำอะไรกินได้มั้งพี่
เขาก็ไปเข้าโรงดองแล้วก็ไปดอง
อ๋อไอ้ผัก
เหมือนไอ้ผักใส่กระป๋องที่กินกับข้าวต้มเงี้ย
อ๋อไอ้ที่เขาเอาไปต้มแล้วก็ใส่ไอ้อะไรนะกระดูกหมู
ใช่ใช่
อันนี้นี่คืออันนี้ใช่ไหม
ใช่
เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาดูผักกันดีกว่าว่าผักที่นี่เขาดูแลยังไงนะครับแล้วมันมีอายุเท่าไหร่นะครับแล้วการดูแลเนี้ยมีผลกระทบอะไรบ้างหนึ่งแมลงศัตรูพืชรบกวนไหมมีโรคมีภัยรบกวนไหมเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับพี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่ออ้อยค่ะ
พี่อ้อยนะครับเราก็โทรคุยกันมาตลอดเลยจะครึ่งปีแล้วไหมเนี่ย
<laughs>
ใช่ครับจะครึ่งปีแล้ววันนี้จะบอกว่าจะตัดก่อนวันที่10เราก็เลยรีบเร่งมาถ่ายก่อนนะครับกลัวจะไม่ทัน
ใช่
พี่อ้อยเดี๋ยวผมให้พี่อ้อยพาดูแปลงของเราเนี่ย
ค่ะ
ช่วงเวลา50วันถึง60วันเนี่ยเป็นช่วงระหว่างที่เราจะต้องตัดได้ต้องดูเอาเองว่าของเรามันงามมันดีมันใหญ่แค่ไหนใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
โอเคเลยอย่างนี้ก็ถือว่ากำลังดูลูกกำลังลุ้นอยู่
ก็ ใช่
ว่าไอตอนนี้คือ50วันแล้วใช่ไหม
ใกล้แล้วค่ะ
ใกล้
น่าจะประมาณ50 วันแล้วแหละ
อ๋อประมาณ50 วันแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ดูว่ามันก็คือแปลงผักเนาะมันก็จะแบบถ้ามันสมบูรณ์ดีมันก็จะสมบูรณ์ทั้งหมดแต่ถ้ามันเป็นโรคมันก็จะลาม
ใช่ ใช่ ใช่ลาม
เรื่องให้เห็นเลย นะครับท่านผู้ชมวันนี้อากาศร่มรื่นและลมเย็นมากแล้วพี่กำลังรดน้ำอยู่พอดี
ใช่
นะ <laughs> ครับเดี๋ยวเรามาแวกดูสักต้นหนึ่งเอาทางไหนดี
นี่
นี่นะ แวกดูมันเลยนี่คือก้าบมันก้าบในมัน
ใช่นี่มันจะเริ่มห่อแล้ว
อ๋อ
นี่เขาเรียกใจมัน
ตรงนี้ใจมัน
ค่ะ
ไอ้ตรงไหนที่เขาเอาไปกินนะพี่
นี่แหละก็คือถ้าผักกาดดองแบบที่เราไปดองต้มกับกระดูกหมูก็คือทั้งหมดเลย
อ๋อตัวเนี้ย โอ้ก็คือ
แต่ถ้าเกิดว่าเราไปกินข้าวต้มอย่างกับยี่ห้อนกพิราบ
อ๋อที่เขามันรัดๆนะ
ใช่ก็คือจะ
ไอ้ตัวนี้เลย
ใช่แต่ว่า
แล้วก็แต่ว่าเอาเปลือกไหนอีก ค่อน
นี่แหละเอาแค่นี้แหละแต่ว่าเขาจะเอาใจเล็กอันนี้คือมันใจใหญ่ไง
โอ้ใจใหญ่คือยังเขาไม่ได้
ใช่ใช่
นี่
มันได้แหละแต่ว่ามันใหญ่เขาก็จะไม่ค่อยเน้นไงใช่
โอ้ไม่ชอบ มันใส่กระป๋องไม่ได้ว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่
ใจมันใหญ่เกินไปครับทุกคนต้องใจเล็กๆนะครับถึงจะเข้ากระป๋องได้แต่อันนี้ก็คือว่ามันก็สามารถที่เอาไปดองได้เอาไปทานอันนี้ไปแกงส้มได้ไหม
<laughs> ใช่ ได้ได้
ที่มันข้มๆใช่ไหม
ใช่
โอ้โหครับทุกคนอร่อยมาก อร่อยมากเลยผมชอบทานมากแต่ว่าไม่รู้ว่าอันนี้คือผักอันนี้นะครับเพราะว่าเราไม่ค่อยได้มีเทปผักเพราะอะไร
<laughs> ผักกาดเขียวปี
เพราะว่าเราไปถ่ายไม่ทัน
<laughs>
ลูกค้าจะตัดเร็วจะเก็บเร็วถ้าพี่ไม่บอกเราก็มาไม่ทันอย่างแปลงที่แล้วพี่ตัดไปเป็นไงบ้างครับ
ใช่ สวยแปลงนั้นสวยกว่าแปลงนี้นะ
แปลงนู้นก็สวยแปลงนี้แต่เรามาไม่ทันเนี่ยเขาก็จะว่าเราก็
ใช่
พูดเมคกันหรือเปล่าเนาะแต่ว่าให้คนแถวนี้เขารู้ใช่ไหมพี่
<laughs> ใช่
คนปลูกผักแถวนี้บริเวณตำบลเนี้ยเขารู้ว่าสวยไม่สวย นะครับเอาละครับพี่วิธีที่พี่เอามาดูแลเนี่ย ตอนไหนเอาผลิตภัณฑ์เรามานะครับ
ฉีด ขึ้นประมาณสัก 4-5 ใบก็ฉีดไปแล้วทีนึงอะค่ะ
อ๋อ 4-5 ใบก็คือใช้ได้เลย
ใช้ได้เลย
ครับ
แต่ก็ผสมกับยาหนอนอะไรปกติอย่างเงี้ยแต่ก็คือไม่ได้ผสมตัวอื่นเลยนะ
ปกติ ครับก็ลองใช้ตามคำแนะนำที่เราคุยกัน
อืม ใช่ใช่ไม่ได้ผสมอย่างอื่นเลย
โอเค แล้วช่วงที่มันโตขึ้นมาเนี่ยพี่เวลามันมีใบมีกาบขึ้นมาเนี่ยเราก็ใช้มาต่อเนื่องเลยใช่ไหม
ใช่ใช้ตลอดเลย
เนี่ยใบมันแข็งมากนะครับท่านผู้ชม
ฉีดตลอด ใช้ตลอดเลย
เนี่ยครับใบมันแข็งมาก คือเมื่อก่อนใบมันแข็งแรงแบบนี้ไหมพี่
คือเมื่อก่อนอะ มันก็แข็งแต่ว่าเรา ใส่หลายๆหลายๆตัว
โอ้ไล่ตัวไล่ย่าง
ใช่คือยาแบบเยอะมากไง
เยอะมากเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้เนี่ยดูครับท่านผู้ชม คือต้นมันแกร่ง
ใช่มันแข็งมันแข็งแรง
เนี่ยดูดิมันดีดเลยครับดีดเลยแข็งแรงมากธรรมดาผักเนี่ยโดนแดดเที่ยงๆมานี่แบบ
มันจะเหี่ยวหน่อย
ใจเหี่ยวแต่นี่เรามาพี่ยังไม่ได้รดน้ำนะเนี่ย
อืม ยัง
คือเราข้อก่อนเพราะว่าเดินย่ำแล้วมันจะเละนะครับนี่ก็เลยแบบรดตั้งโซนด้านนู้นแต่ครับท่านผู้ชมมันเด้งผักมันเด้งอ่ะ คือมันบอกไงอ่ะมันสด
มันสะพังอ่ะ
มันสะพังนะครับ พี่เดี๋ยวเราไปดูทางโซนที่แบบว่าโซนบนเนินดูที่ว่าการ ดูแล การ ทางด้านทางลุ่มกับทางเนินเนี่ยมันจะโตเหมือนกันไหม นะครับ อันนี้ก็คือระบบวาล์วน้ำเราก็ปกติใช่ไหมแต่ที่นี่น้ำดีนะพี่นะ
ใช่ใช่ ใช่เจาะตรงไหนก็ขึ้น
โอ้โหดีมากเลยครับก็คือถ้าน้ำดีปลูกอะไรก็ได้หมด
ใช่
แล้วก็การดูแล
ดูแล
นะครับอันตอนนี้ก็คือใช้ผลิตภัณฑ์เรามาก็ประมาณกี่เที่ยวแล้วพี่ถึงอายุประมาณใกล้จะ50วันแล้วเนี่ยกี่รอบแล้วที่ฉีดมา
ประมาณ4 รอบมานะ
4 รอบ
ใช่ คือเราฉีดเราก็จะใส่ตลอดไง
4 รอบ ครับ
ฉีดกันหนอนมัดก็คือใส่ตลอด
ครับ
ใช่
อันนี้ถือว่ามันสมบูรณ์ไหมในที่เราเคยปลูกมาเพราะว่า
สมบูรณ์
ผมไม่เคยมาแปลงผัก
สมบูรณ์นะ
สมบูรณ์ใช่ไหม
ใช่เพราะต้นมันใหญ่ กาบมันใหญ่
เนี่ยครับ
อันนี้เหมือนมันเพิ่งจะแบบ ฟื้นด้วยแหละฟื้นที่ยาข้าวโพดไง
อ๋อมันเป็นอะไรพี่ยาข้าวโพด
ยาข้าวโพดคือเราฉีดยาฆ่าหญ้าในข้าวโพดไงข้าวโพดไม่เป็นไรแต่หญ้าตายอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็คือกลิ่นมันมามันโชยมาเพราะลมมันแรงเนาะมันเป็นที่เปิด
มันไม่ใช่เฉพาะกินคือหญ้าอย่างเงี้ยเล็กๆถ้าเราฉีดนะคือมันก็จะตายไงทีนี้มันก็เหมือนกระเทือนทีแรกที่มันขึ้นมา
โอ้ นิดนึง
ซี่ใบอย่างเงี้ยขอบใบมันจะเหลืองนะ
ไหม้หมดเลย
ใช่ทีนั้นเหมือนมันฟื้นไง
อ๋อมันคือมันเราไม่ได้แบบมันมีผลกระทบจากการที่เราใช้ยาฆ่าหญ้ามาด้วย
อืม ใช
แล้วมันฟื้นมาได้แค่นี้ก็ที่พี่บอกว่าไอ้แปลงที่แล้วมันสวยกว่านี้เพราะว่าแปลง
่ คืออันนั้นมันห่างนานใช่
อันนั้นมันห่างไม่ได้โดนยาฆ่าหญ้าแต่อันนี้โดนแต่ถ้าพี่ไม่บอกว่ามันโดนยาฆ่าหญ้าก็ไม่มีใครรู้เนาะ
ใช่ ใช่ ก็ไม่รู้ <laughs> ไม่มีใครรู้
คือมันงามเสมอกันหมดเลย
ใช่มันงาม
แต่ก็ใกล้จะได้ตัดแล้ว เมื่อกี้เห็นแฟนพี่บอกว่าไอ้แปลงนู้นคนที่มารับผักก็บอกว่า
<laughs>
ไม่เคยได้ผักสวยเลยในฤดูกาลนี้
ใช่
ก็มีที่นี่สวยอยู่นะครับท่านผู้ชมลองดูนะครับว่าผู้ที่ปลูกผักเนาะเหมือนกันเนี่ยจะเห็นเลยว่า
สวย
ผักสมบูรณ์ยังไงแต่ว่าผมมองดูแล้วนะครับว่ามันเด้งดีมาก นะครับมันเด้งเนี่ยครับหัวเบลเลอร์เลยเนี่ยครับ หัวใหญ่มากเลยเนี่ยครับ นี่หัวเดียวนะนี่เนาะพี่เนาะ
หัวเดียว
หัวเดียวแบบว่า
อันนี้คือมันจะเป็นต้นเดียวต้นเดียว
เนี่ยใหญ่มากเลยเนี่ย อันนี้เขาชั่งกิโลหรือยังไงพี่
ใช่ช่างเป็นโล
โอ้ดีจังเลย
โลละกี่บาทกี่บาทอย่างเงี้ย
เนี่ย นี่พี่เคยชั่งไหมว่ากี่หัวได้โลเนี่ย
โลละงวดและที่แล้วโลละหัวเนื้อหน้าโลสอง
โอ้หัวเดียวโล 2 ขีด่
<laughs> ใช
โอ้โหสุดยอดเลย หัว
โลสองขีด
1 โล 2 ขีดเพราะว่าท่านผู้ชมดูนะครับ
อันนี้ยังไม่ค่อยแน่นนะมันจะมีแน่นกว่านี้
อ๋อมันมีแน่นก็คือหัวมัน
ใช่ใช่เป็นหัวแบบเมื่อกี้นะที่เป็นใจแบบเมื่อกี้นะ
ดูข้างใน นี่มันยังไม่เข้า50 วันดี
ใช่
แต่ว่ามันก็ใหญ่เนาะเดี๋ยวห้า
เนี่ยมันจะเป็นใจใหญ่ๆอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามันแน่นนะจะใหญ่
อ๋อนี่ครับท่านผู้ชม
มันจะเป็นใจนี่คือมันจะห่ออีกไง
พี่แบกไอ้อันนี้ให้ผมหน่อย พี่ดึงอันนี้ให้ผมนะครับ ผมจะให้ดูว่า หัวหนึ่งนะครับความใหญ่ของมันนะครับ นี่ครับนี่เลยครับท่านผู้ชม นี่หัวใจมันอยู่นี่ครับ ใจมันใหญ่ นี่ ครับใจใหญ่ อันนี้ลงกระป้องไม่ได้เนี่ยใจใหญ่
ใหญ่
นะครับผักกาดถ้าใจใหญ่นี่ก็ไป ดองหรือว่าไปเนี่ยครับใหญ่มาก
เข้าลงดอง
นี่แค่ยังไม่ถึง50 วันที่พี่บอกว่าไอ้แปลงที่แล้ว โลก็2 ขีดเนี่ย
ใช่ ใหญ่หัวใหญ่
ได้โลเท่าไหร่พี่
ก็ยังไม่ตีราคามาเลย
ข้องค่ายไปแล้วแต่ยังไม่ได้ราคาตายแล้ว
<laughs> แต่ตอนนี้มันเหมือนจะถูกหน่อยแต่ว่าเราก็อาศัยน้ำหนักไง
โอ้น้ำหนักเราได้เยอะก็
ใช่น้ำหนักเราได้ดี
คือเป็นทั่วเฉลี่ยไป
น้ำหนักเราได้ดีไง
ครับ
ถ้าเกิดว่าหัวเล็กน้ำหนักไม่ดีก็พอดีกันแหละ <laughs> ราคาไม่ดีด้วยยิ่งแย่ใหญ่ เนี่ยตรงนี้มันจะสะพังเนี่ยหัวใหญ่ใหญ่ กาบใหญ่เห็นไหม
ง่ายมัน หัวใจมันใหญ่
ใหญ่เห็นไหม มันก็ใหญ่
อยากไปโดนของเขานี่มันเสียดายมากเลย
<laughs>
มองไม่ออกเลยมันโอ้ก้ามันใหญ่ขนาดนี้เลยนี่
อันนั้นกาบมัน
โอ้โหนี่ครับท่านผู้ชมมันกรอบมากเลยครับกลัวจะทำใบของเขาเสียให้
<laughs> นี่ก็ใหญ่
นี่หัวใจอยู่ตรงนี้ หัวใจ สมบูรณ์ ถ้าผมเห็นเนี่ยโหนี่ใบใหญ่มากเลยอันนี้ นี่อันนี้คือนี่คือต้นเดียวกันนะครับท่านผู้ชมที่แวกมาเนี่ยแต่ว่าผมแวกให้ดูว่าให้เห็นลำกาบอะครับมันสมบูรณ์มากนะครับนี่ เห็นเลยชัดเลยครับ นี่ครับกลัวจะไปทำใบเขาฉีก มันกรอบมากเลยเนาะพี่เนาะแตะไม่ได้เลยอะแก๊บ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 เลย
ใช่ แค่เวลาเขาจะใส่ถุงหรืออะไรคือเขาต้องตัดทิ้งเอาไว้ให้ใบมันเหี่ยวก่อน
อ๋อ
ถึงจะยัด
แล้วเมื่อก่อนที่ไม่ใช่ใช้ผลิตภัณฑ์วีทิปเราเนี่ยมันกรอบไหม
มันก็บอกแล้วคือมันต้องไล่ๆตัวไง
ก็คือไม่รู้แต่ว่ามันกรอบป่ะ
ใช่มันก็เขาก็คือโดยทั่วไปแล้วหลักทั่วไปแล้วคือก็มันก็กรอบแต่ว่า เขาจะต้องรอให้มันเหี่ยวเขาถึงจะมัดถ้าเข้าโรงดองเขาต้องใช้ไอ้เนี่ยมัดน่ะเขาเรียกอะไร
ก็คือตอนนี้ เอาเปรียบเทียบว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์ของเกษตรขั้นเทพกับเคยใช้ทั่วไปข้อแตกต่างมันอยู่ตรงไหนครับ
โอ้อันนี้มันใบคือมันจะสะพังกว่า
ก็คือมันจะแบบ
แล้วมันก็เขียว
ก็คือเมื่อมันจะแตกกอดีกว่า
ใช่ใช่ใบมัน
ใบมันจะเยอะกอมันจะใหญ่
ใช่
อ๋อ
คือมันกาบมันขยายใหญ่ดีอ่ะ
เพราะเราดูไม่ออก
<laughs>
ว่าความแตกต่างมันเป็นยังไงเพราะว่าเราไม่มีเปรียบเทียบ เนี่ยครับท่านผู้ชมนี่กาบในนะครับเนี่ย ใหญ่มาก เนี่ย ไม่กล้าไปแตะเลยมันกรอบเกิน กลัวมันแตกนะครับ นี่คือผัก ทัดนี้ไอ้ต้นนี้ หัวใจใหญ่พี่ตัวเล็กแต่หัวใจใหญ่ นี่ครับท่านผู้ชมอันนี้ใหญ่ไหมพี่เนี่ยใหญ่เนาะ
ไหน
เนี่ย ใหญ่ไหม
อันนี้ก็ถือใหญ่แต่มันยังจะต้อง
มันโตอีก
รัดเข้าไปอีกใช่
อ๋อมันยังไม่ถึง50 วัน
ใช่
มันอยู่ในลุ่มพอดีเลยต้นนี้นี่
มันยังไม่ 50 วัน ยังไม่อยู่ในเกลียวไง
อยู่ในเกลียวพอดีเลยครับเนี่ยใหญ่มากเลย
ใช่
อายุยังน้อยเลยแต่ใจใหญ่ครับไปลงกระป้องไม่ได้ โอเคเลยครับ ผมอยากให้พี่แนะนำว่า ให้พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกผักบ้านเรา อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดกาญเรานี่แหละครับในการปลูกผักเนี่ยจากเมื่อก่อนที่เราก็ใช้ไล่ๆตัวแล้วมันสับสนไหม
ใช่งง
งง ชาวสวน
ไม่รู้ตัวไหนดีไม่ดีไม่รู้คืออะไรเขาว่าดีก็คือใส่เข้าไป
ชาวไร่ชาวปลูกผักบอกว่าทุกวันนี้ใช้ไล่ตัวจนงงจนบางทีรุ่นต่อไปยังไม่รู้เลยว่าจะเริ่มต้นเอาอะไรผสมก่อนใช่ไหม
ใช่ ใช่
แต่ทุกวันนี้พอมาเจอเกษตรเทพมันง่ายขึ้นไหม
ง่ายคือใส่ตัวเดียว
จบ
จบแล้วก็นอนแค่นั้นจบ
ก็คือรดน้ำแล้วก็ฉีดรดน้ำแล้วก็ฉีดไม่ต้องไปโอ้โห
ใช่ ใช่ ไม่ต้องไปซื้อยาโอ้โหหลายอย่าง
อาทิตย์ จริงๆมันต้องใช้อะไรมั่งเมื่อก่อนเนี่ยเดิมทีอะ
ใช้ยาขยายกล้าม
ขยายกาบ
ใช่แล้วก็ฮอร์โมน
ฮอร์โมนปุ้ยมีไหมพี่ปุ้ยเม็ด
ปุ๋ยเม็ด
ใส่ไหมใส่ไหม
ก็ ใส่แต่ใส่คือ3
ใส่
รอบถึง4 รอบนี้เพิ่งจะใส่ไป2 รอบ
ก็คือว่าเมื่อหมายความว่าเราเมื่อก่อนเนี่ยเราก็หนึ่งใส่ทั้งปุ๋ยฉีดทั้งฮอร์โมนฉีดตัวขยายกาบ
ใช่ ใช่
มีอะไรอีก
แล้วก็ฉีดเขียว
โอ้ทำให้ใบเขียวอีก
<laughs> ใช่
โอ้อย่าพูดเลยงั้นมันเยอะเกินไปครับท่านผู้ชม
<laughs> มันเยอะ
ให้คนที่กำลังจะปลูกผักกระท้อพอดีนะ
ใช่
ถ้าไม่ทำผักเราก็ไม่รู้
ก็ลูกน้องก็ยังแซวเลยโอ้โหเจ๊ใครมาถามยาผมบอกไม่ถูกหรอกว่ามันมีอะไรมั่ง <laughs> ว่า
ถ้ามันดีก็ไม่รู้นะเดี๋ยวจะห้าว่าเราห่วงอีกแต่พอมาเจอเกษตรเทพ
<laughs> ยายไม่รู้ตัวไหนไม่รู้ อืม
ลูกน้องฉีดแล้วบอกว่าไงบ้างอ่ะ
ลูกน้องบอกดีสบายไม่ต้องผสมเยอะด้วย
แล้วเขาเห็นซองเราเขาตกใจไหม
ยาไม่ต้องผสมเยอะ
ทีแรกครั้งแรก <laughs> ที่พี่ได้สินค้ามา
มัน เขาก็ถามว่าเอาอะไรมาให้ผมฉีดอีกเนี่ยเขาบอกว่าลองดูก็ว่า
เพราะว่ามันเล็กนิดเดียวนะ
ใช่
ว่ามัน
บอกก็ใส่แค่เนี้ยเราบอกเออใส่แค่นี้แหละก็ว่า
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันยังแบบ เราใช้มาไล่ๆตัวยังไม่ได้พ่นเลยแต่พอเนี้ยตอนนี้เรามาเลือกแต่ ตัวเดียวแล้วเล็กมากแล้วเล็กมากแล้วมันจะได้พ่นไหมเนี่ยครับ
ตัวเดียวใช่ <laughs>
นะครับแล้วพอลูกน้องเห็นความแตกต่างเป็นยังไงบ้างว่าเอาคนอื่นพูดอะ
ลูกน้องก็ยังว่าเดี๋ยวจะบอกแม่ให้แม่ใช้มั่งแม่เขาปลูกพริกเขาว่า
อ๋อแม่เขาปลูกพริกเนาะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราก็เดินย้อนกัน
เขาว่าจากฝรั่งเนี่ยไม่มีลูกเจ๊โอ้โหมีลูกด้วยกับว่าผมเอาชีดไงบางทีเหลือก้นๆเงี้ยเขาก็ฉีด
อ๋อ ฝรั่งไอ้ตรงปั๊มน้ำพี่นะ
ใช่
เขาก็เลยสังเกตมาเรื่อยๆ
เขาก็เอาฉีด ใช่ ก็ลูกน้องก็บอกไง ว่าเออเจ๊ใช้ได้เหรอวะ
แล้วคนเนี่ย พี่เรามันอยู่ข้างถนนด้วยมีคนก็ผ่านไปผ่านมาเขาสังเกตเราไหมเมื่อปีที่แล้วรอบที่แล้วหรือครั้งที่แล้วที่เราปลูก เข้าท่ามกันไหม
นี่คือ เลิกปลูกมานานแล้วผักกาดดองเนี่ย
โอ้
ใช่ส่วนมากจะปลูกข้าวโพด
ก็เป็นดงข้าวโพดมาก่อน
ใช่
แล้วเนี่ยเราฤดูนี้เราก็เลยลงผักกาดเขียว
ใช่
ครับ
เมื่อก่อนก็ปลูก แล้วก็หยุดมานานแล้ว
ครับ
<laughs> เพิ่งจะมาเริ่มปลูกใหม่อีกก็พอดีมาเจอ
เกษตรเทพเรา
ใช่
ไปเปิดดูบอกว่าใช้กับผักกาดดองได้ไหมนะครับทักเราไปเราบอกว่าใช้กับพืชทุกชนิดเลยครับพี่ก็ซื้อมานะครับ
<laughs> ก็เลยลอง ก็เลยลอง
นี่ก็ซื้อซ้ำเราก็เลยถามว่าพี่ใช้แล้วเป็นไงมั่งพี่บอกว่าตัดไปแล้วนะหัวมันใหญ่ จะเลยอีกแปลงนึงจะตัดวันที่10เราก็เลยมานะครับเพราะว่าอะไรเราไม่ค่อยมีแปลงผักให้ดูเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าพี่น้องเกษตรกรบอกเราไม่ทันบางทีอยู่ไกลอย่างเงี้ยครับ
ใหญ่ อืม มันอายุสั้นไงผักอย่างเงี้ย
ใช่แล้วเราก็มาท่ายไม่ทัน นะครับเราก็เลยไปพายแต่ผลไม้อย่างเดียว
อืม
นะครับ นี่ก็อยากให้ ท่านผู้ชมนะครับที่คิดว่าเราจะปลูกผักหรือจะทำเกษตรนะครับลองเอาตัวนี้ไปเป็นตัวเลือกดูเนาะพี่เนาะ
ได้
เพราะว่า
ไม่ต้องลองได้ใช้ได้
ใช้ได้เลยใช่ไหมยืนยันเลยยืนยันแทนใช่ไหม
ใช้ได้ ใช้ได้ ใช่
ครับลองเอาไปพิจารณาดูเพราะว่า มันก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกอีกอย่างหนึ่งมันก็ไม่แพงมากแล้วเราก็ลดต้นทุนได้ด้วยเนาะพี่เนาะเราพูดถึงแล้วถ้าสมมติว่า
ใช่
บางคนนะยังลังเลสงสัยอยู่เรามีแต่เทปผลไม้ทั้งนั้นเลยนะครับไปถ่ายแต่ผลไม้อย่างเดียวไม่เคยถ่ายผักเอ๊ะผักใช้ได้ไหม
อืม
ให้พี่บอกได้เลยว่ามันใช้ยังไงมั่งพี่กับพืชตัวนี้มันใช้ได้ไหม
ใช้ได้ค่ะ
ใช้ได้หมดเลยเนาะ
ใช่
ผักยังใช้ได้
มะนาวก็ฉีด
มะนาวก็ฉีด
ใช่
ข้าวโพดก็ฉี
ใช่
ดหมดนะครับก็สรุปเลยว่าผลิตภัณฑ์เกษตรเทพใช้ได้กับพืชทุกชนิดใช้ได้ตั้งแต่ต้นเล็กเลย นะครับไปจนเป็นไม้พ่นเลยใช้ได้หมดนะครับใช้ตามที่เราแนะนำเลยนะครับ1รดน้ำปกติแล้วก็ฉีดของเราต่อเนื่องตามที่เราแนะนำถ้ามันงามดีโตดีก็ไม่ต้องไปเร่งมันฉีดเนาะ
อืม
อย่างของพี่นะฉีดแค่4รอบเองเนี่ยผักจะตัดแล้วพี่ ประหยัดมากเลยนะ4รอบเนี่ยโอ้โห4รอบ
ใช่ใช่
ฉีดถังหนึ่งใช้น้ำกี่ลิตร
200 ลิตร
200 ลิตรรอบละชุด4รอบหมดไป4ชุดผักจะตัดแล้ว โอ้โหต้นทุนไม่ต้องพูดเลยเนาะ สุดๆคือต่ำสุด นี่ไอตัวนี้นี่โอ้ยตัวนี้หัวใหญ่
เนี่ยอันนี้ก็ยาอยู่นี่
อยู่กลางถนนนี่ กลางถนนคนเดินนะครับได้เห็นชัดเลยครับหัวมันใหญ่นะ หัวมันใหญ่นี่อันนี้เอาไปนี้ไม่ได้เลย โอ้ยไม่ยาหยิบเลยมันกรอบครับมันกรอบ กิ่งเขาจะหักนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมถ้าใครไม่เคยเห็นผักกาดดองที่เราเคย ต้มนะครับต้มแบบใส่กระดูกหมู
ใช่
หวานๆนิดนึงนะครับที่เราเคยทานกันเนี่ยครับต้นมันเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ผักกาดดอง แล้วก็เอาไปแกงส้มนะครับที่มันข้มๆนิดนึงโอ้โหอร่อยมากเลยนี่ครับผมชอบทานเอาละครับท้ายรายการแล้วครับท่านผู้ชม วันนี้อยากให้พี่น้องเกษตรกรนะครับที่อยู่ทางบ้านติดตามชมรายการเราก็ขอให้กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเกษตรขั้นเทพด้วยวันนี้เราอยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับปลูกผักเยอะมากเลยที่เขตนี้นะครับแล้วเราก็จะมาตามไทยทำพืชผักให้พี่น้องเกษตรกรได้เห็นว่ามีผักหลายๆชนิดที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับให้พี่ฝากแนะนำพี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับพี่ตอนนี้เราลดต้นทุนได้แล้วอยากให้พี่แบบเป็นกำลังใจให้วันนี้เราก็ทำผักเหมือนกันถ้าต้นทุนเราต่ำมันก็
ใช่ลดต้นทุนได้เยอะ
ผักถูกเราก็อยู่ได้เนาะ
ใช่ก็ยังอยู่ได้เพราะว่าเราไม่ต้องมา ค่ายาหลายๆตัวรวมกันมันก็แพงอยู่อะ
ครับมันตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นบวกกันมันก็เป็นมูลค่าหมดแหละนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการหมดเวลาลงแล้ววันนี้เกษตรเทพนะครับฝากพี่น้องเกษตรกรกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเทปรายการดีๆความรู้ดีๆมีมอบให้เป็นประจำวันนี้ผมกับพี่ต้องสวัสดีเพียงเท่านี้ครับ
แต่ละขวด ใช่ ใช่ สวัสดีค่ะ